เมนูวันนี้ขอเสนอ ผัดเผ็ดหน่อไม้ส้มนะครับ เอาหน่อไม้มาต้มน้ำซะก่อนนะครับจักหน่อยหนึ่งบ่ต้องต้มโดนนะครับ บัดนี้ก็พอถ้าต้มเสร็จแล้วสักพักหนึ่งก็เอาหน่อไม้ออกมาเตรียมใส่ถ้วยไปครับ บัดนี้ก็เราก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับ ใส่น้ำมันจักหน่อยบัดนี้ใส่ ใส่พริกใส่เครื่อง ครับ ขั่วหมูลงไปซะก่อนนะครับเนาะ จวดจวดจวดพี่น้อง เฮ็ดง่ายง่ายบ่ยากครับ ขั้นตอนอย่าเฮ็ดยากหลายมันสิบ่แซ่บเนาะครับเนาะ นี่ครับผัดซะก่อนให้หมูอวมอรไทยนะครับเนาะ ใส่หน่อไม้ลงไปนะครับ ใส่แนะนำใส่หน่อไม้นะครับอย่าใส่หน่ออื่นเนาะ นะครับ นะครับ โคเล่โคเล่เข้ากันนะครับ อาจทุ อาจจะทุลักทุเลหน่อยครับ เพราะว่า ใช้มือเดียวนะครับ อีกมือหนึ่งถือกล้องเนาะครับเนาะ พ่อครัวก็ใช้มือเดียวมาตลอดนะครับ ในการจับทรพี ทับทัพพีแม่นล่ะ น้ำมันหอยลงไปครับผม ใส่น้ำมันหอยลงไป ครับนี่แหละครับ น้ำตาลนะครับ น้ำตาลรสดี จวดจวดจวดลงไปนะครับบ่ต้องเสียดายนะครับใส่ลงไป น้ำปลาบาทหนึ่งนะครับ ผัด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 นะครับเนาะบัดนี้ก็ ใส่ต้นหอมใส่หยังลงไปแล้ว ใบมะกรูดฉีกครับ ใบมะกรูดฉีกหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ก็ใส่ พริกหยวกแหน่ใส่อันนั้นใส่บักเขือเทศนะครับ ใส่ สมุนไพรลงไปนะครับพริกไทยดำอิหยังก็ใส่ลงไปตามที่หาได้ในตู้เย็นนะครับ เฮ็ดพอได้กินแซ่บแซ่บข้าวเที่ยงนะครับเนาะมื้อนี้เนาะ เป็นเสร็จสิ้นพิธีการทางสงฆ์ครับ เรียบร้อยนะครับ อ่า มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ